เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส
หนึ่งสองลืมตาปุ๊บ ปุ๊บมองที่ประตูนะ มันไปสิปุ๊บนะ อย่าเสียงดังนะพูดอย่าเสียงดังเงียบๆไว้ไม่อยากให้ลูกมึงตาย
ทำไมอยากให้ลูกมึงตาย
บอกพี่เขาซิว่าให้ทำอะไร
กลัวเหรอ กลัวใครคะ กลัวโจรเหรอ
ฉันยอมแล้ว
ฉันยอมแล้วอย่าทำอะไรลูกฉันเลยนะอย่าบังกล้องฉันด้วยเดี๋ยวจะหลายเทค
พี่ยังสติ พี่ยัง
โอ้ อะไรครับ มาแล้วครับมาเลย
เอ๊ะเจ็บไว้นะ
เจ็บ
โอ้ไม่เจ็บครับไม่เจ็บ
โอเคยังเจ็บเท้าเลย ไปเข้าที่ก่อนนะฉากนี้ก็มีการซักซ้อมคิวบูกันแบบกระทันหันเล็กน้อยนะคะคุณแม่ถือไม้พายโดนเสี้ยนบาดเลยอะ <laughs> โดนเสี้ยนตำแล้วก็หมวยต้องร้องไห้ด้วยเป็นฉากที่แบบ
หนูกลัวหนูก็เลยร้องไห้ค่ะ
เป็นฉากที่น้องแครอลนะคะก็แบบ
ร้องไห้
5 4 2ร้องไห้ไม่หยุดเลยใช่ใช่แล้วก็ พี่สาววิ่งหนีไปโดยที่แบบลืมหยิบน้องไปใช่ไหม
พอตกใจเกินไปค่ะ
ตกใจเกินไปใช่ไหมคะ <laughs> ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับมงกุฎกรรมนะคะทางช่อง8
ของแม่
ก็เพราะแม่ถ้าแม่ไม่มาอยู่ที่นี่แม่ไปเป็นเมียน้อยเขาหนูก็คงไม่โดนเพื่อนๆล้อแบบนี้หรอก
3 3 5
ข้างในพร้อมไหมจ๊ะ
แดงแล้วพี่แดงแล้ว
เก่งมากๆเลยค่ะ
ต้องเป็นแม่ลูกกันมาในชาติปางก่อนใช่ปะ ใช่ปะ
เก่ง
เก่งจังเลย
โอ้ เป็นยังไงบ้างคะฉากนี้อารมณ์ หนักมากเลย
เขาส่งอารมณ์เก่งนะคนนี้ เป็นกำลังใจให้เราสองคนแม่ลูกด้วยนะคะ เราก็ตั้งใจเล่นมากๆเลยหวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ
มรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส